สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูหวานและครูไอซ์อีกเช่นเคยค่ะ ในสัปดาห์นี้เด็กๆรู้ไหมคะว่าเราเรียนรู้ในหน่วยอะไร รู้ไหมเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราก็จะเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยดินหินทรายนะคะ ซึ่งในห้าวันนั้นเราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับอะไร ไปดูกันเลยค่ะ ในวันที่หนึ่งนะคะ เราก็จะเรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะของดินหินทรายนะคะ แล้วก็วันที่สองค่ะ เราก็จะเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้ดินหินทรายในการทำเครื่องกรองน้ำนะคะ ว้าว เด็กๆจะได้เห็นในการทำเครื่องกรองน้ำด้วยนะคะ ในวันที่สามค่ะ เราก็จะเรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของดินหินทรายนะคะ ในวันที่สี่ค่ะ เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตที่อาศัยอยู่ในดินหินทรายนะคะ แล้วก็ในวันสุดท้ายค่ะ วันที่ห้า เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับการดูแลรักษาธรรมชาติรอบตัวของเรานะคะ และในคลิปที่หกค่ะ ครูหวานแถมมาให้นะคะ <laughs> ในคลิปที่หกนะคะ เราก็จะเรียนรู้เกี่ยวกับคำพื้นฐานในหน่วยดินหินทรายนั่นเองค่ะก่อนที่จะไปเข้าเนื้อหาในวันที่หนึ่งของเรานะคะ ลักษณะของดินหินทรายนะคะ ในวันนี้ค่ะ ครูหวานก็มีเพลงเพราะๆนะคะ มาให้เด็กๆฟัง แล้วก็ทำท่าทางประกอบไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เพลงนี้มีชื่อเพลงว่าเพลงคนสร้างบ้านนะคะ แล้วเนื้อหาของเพลงจะเป็นยังไงนั้น เราไปฟังกันเลย
คนโง่สร้างบ้านสร้างบ้านไว้บนดินทราย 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 เมื่อพายุและลมพัดมา เมื่อฝนตกหนักและน้ำก็ไหลเชี่ยว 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 บ้านหลังนั้นก็พังทลาย คนมีปัญญาสร้างบ้านไว้บนศิลา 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 เมื่อพายุและลมพัดมา เมื่อฝนตกหนักและน้ำก็ไหลเชี่ยว เมื่อฝนตกหนักและน้ำก็ไหลเชี่ยว เมื่อฝนตกหนักและน้ำก็ไหลเชี่ยวบ้านหลังนั้นก็ตั้งมั่นคง
เป็นยังไงบ้างคะ ได้ฟังเพลงสนุกสนุกพร้อมกับทำท่าทางประกอบไปแล้ว สนุกกันไหมเอ่ย <laughs> สนุกกันมากเลยใช่ไหมคะอ่าในวันนี้นะคะครูหวานก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับลักษณะของดินหินทรายนะคะ ว่ามีลักษณะเป็นอย่างไร มีความเหมือนความแตกต่างกันอย่างไร ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปรับความรู้กันเลย ลักษณะของดินหินทรายนะคะครูหวานจะเริ่มพูดจากลักษณะของดินนะคะ ดินนะคะเป็นวัตถุธรรมชาติค่ะ ที่ปกคลุมผิวโลกนะคะ มีสามชนิดเลย ก็คือดินเหนียว ดินร่วน และดินทรายหรือทรายที่เราจะเรียนรู้ในลักษณะของวันนี้นะคะ ดินนะคะมีสามชนิดเลยค่ะ ดินเหนียวนะคะ ก็จะเป็นดินที่มีเนื้อละเอียดที่พังทลายได้ยากค่ะ การอุ้มดินนะคะ ก็จะมีมากนะคะ ยึดเกาะได้ดีค่ะ แล้วก็แลกเปลี่ยนธาตุอาหารพืชไม่ค่อยได้นะคะ จึงไม่เหมาะกับการนำไปปลูกพืชนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นดินร่วนค่ะ ดินร่วนนะคะ จะเป็นดินที่มีเนื้อค่อนข้างละเอียดค่ะ นุ่มมือนะคะ แล้วก็ยืดหยุ่นพอสมควรนะคะ ระบายน้ำได้ดีมากนะคะ ดินนี้นะคะ ก็จะมีแร่ธาตุอาหารมากกว่าดินอื่นๆเลยนะคะ ดินนี้นะคะก็จะเหมาะสมกับการปลูกพืชมากที่สุดนะคะ ต่อไปดินทรายหรือทรายนั่นเองค่ะ ทรายนะคะ ก็จะมีลักษณะที่ยึดเกาะตัวกันไม่ค่อยแน่นนะคะ ระบายน้ำและอากาศได้ดีค่ะ อุ้มน้ำได้น้อยนะคะ และดินทรายเนี่ยก็ยังพังทลายได้ง่ายด้วยค่ะ แล้วก็มีธาตุอาหารน้อยนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยเหมาะกับการปลูกพืชด้วยค่ะ การปลูกพืชนะคะ ก็จะเหมาะกับดินร่วนมากกว่านะคะ ส่วนการใช้ประโยชน์ของดินนั้นนะคะ ก็หนึ่งเลยค่ะ ดินนะคะ ก็จะเป็นที่อยู่อาศัยของมนุษย์และสัตว์นะคะ มนุษย์นะคะ ก็จะนำดินนะคะ ไปสร้างบ้านใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีสัตว์หลายๆชนิดเลยนะคะ ที่อาศัยอยู่ใต้ดินนะคะสองเลยค่ะ ก็จะเป็นการทำสิ่งของเครื่องใช้นะคะ เช่นดินเหนียวนะคะ ก็จะทำอะไรคะ ทำหม้อได้ใช่ไหมคะ ทำเครื่องปั้นดินเผานั่นเองนะคะ ก็จะนำมาใช้ทำเครื่องใช้นะคะ ของมนุษย์นั่นเองค่ะสามเลยค่ะ ก็จะเป็นการใช้ประโยชน์นะคะ จากดินนะคะ ก็จะเป็นการปลูกพืชนั่นเองค่ะ เราก็จะปลูกพืชผักใช่ไหมคะ โดยการใช้ดินมาปลูกใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ หินค่ะ หินเป็นของแข็งนะคะที่เกิดตามธรรมชาตินะคะ ซึ่งเป็นสารผสมที่เกิดจากการเกาะตัวเกาะแน่นของแร่ธาตุนะคะ ในหนึ่งชนิดหรือสองชนิดขึ้นไปเลยนะคะ หินนะคะก็จะมีรูปร่างที่แตกต่างกันไปนะคะ รวมถึงสีสันด้วยค่ะ ตามถิ่นที่อยู่ของหินนั้นนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ได้รับความรู้จากครูหวานไปแล้วในเรื่องลักษณะของดินหินทรายนะคะ ดินหินทรายนะคะ ก็จะมีลักษณะแตกต่างกันไปเลยใช่ไหมคะ เด็กๆได้รับความรู้ในวันนี้ไปแล้วนะคะ ครูหวานก็นอกจากที่จะมีความรู้มาให้เด็กๆแล้ว เช่นเคยค่ะ ครูหวานก็ยังมีใบงานมาให้เด็กๆ เช่นเคยอยู่ข้างล่างนี้เลยนะคะ อย่าลืมทำใบงานกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ครูหวานกับครูไอซ์ก็ต้องลาไปก่อนแล้ว เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย